ใจเย็นเมียจ้า
เมียอย่าไว้วัน จง สู้วันวิวา เป็นคำนำพา จากพี่ เราจากกัน วันนี้ ก็คงไม่มี วันหน้า
น้ำตาไหล ใจร้อน อกเมียสะท้อน สะท้าน เหมือนถูกเนื้อแพร แลแปรผัน ยืนหวาดหวัน
ไปเป็นเกือกทอง
ฉันไม่อยากแต่ง
รองพระบาท
รีบรับเถิด
ขององค์พระราชบุตร ให้ทรงศักดิ์ รักที่สุด เมียเอ๋ยอย่าหยุด รักษา ที่เปรียบมันพา ขอลาแล้ว ลา ก่อน นะไม่แวว มาอยู่รา เออ
จันทิมาแต่พระบาท พระที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินด้วยไหมคะ
เจ้าสวยนะ เจ้างามนะ ไม่เคยมีหญิงใดต้องตาและถูกใจข้ามาก่อน ผิวพรรณผุดผ่อง งามดังในนางวรรณคดี แม้แต่เส้นผม ก็หอมประดุจ ดังพฤกษชาติมวลไม้ในอุทยาน ข้าไม่เคยแตะต้องกายา ของสตรี รู้ไหม หัวใจข้ามันเต้นไม่เป็นจังหวะ เป็นราณีของข้าเธอจันที่มา ที่จะตบหน้าให้บัดซบ มารุดมาเล็กขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าด่วน
เจ้าค่ะ
ผมฉันขอประทานอภัยไปค่ะ ผมฉันพลางตัวไป ไม่พลางตัว
มีอะไรรับใช้พี่ฮะ
ตั้งแต่กู กำเนิดมาไม่มีใครแตะต้องพระวรกาย ให้ระคายผิว แต่จันจันที่มาผู้นี้ ตบหน้ากู เพราะฉะนั้น โทษมันคือชีวิต ในเมื่อนาง รักหัวนางมาก จับนางไปตะแลงแกง ตัดหัวนางเสีย และควักหัวใจของนางมาให้กูดู อยากรู้นะว่าใจของจันจิรา จะเป็นสีดำหรือสีแดงกันแน่
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
ฟาบาท หาย อีอี อีอีแม่มึงไง
กูเสียใจ
มันเสียใจ เดี๋ยวกูไปหาตัวใหม่ก็ได้
ไม่ได้เลยตัวนี้โหสะใจกูแท้
โอ้โหที่ผ่ายเสียใจหมาเสียใจเมียตัวเองนะเนี่ย
มารุมาเลย
อย่าร้องไห้ไปรถหวอเลย
ที่กูสั่งมึง ทำสำเร็จหรือไม่
เรียบร้อยไปแล้วค่ะ
ฮะ
นี่หัวใจ
จันที่มา
โอ้โห เจ้าฉันร้องให้ให้หมาด้วย โอ้โห วาสนามึงดีแท้แล้วอีเขียว เจ้าเสียน้ำตาให้หมา
ไม่คิดว่ามันสมควรจะฆ่าข้าจันที่มา ไอ้มารุต
ครับ
นี่มึงตัดหัวจันที่มามา
ใช่หัวใจจันทิมา
มาจันที่มา
อ่ะ จันทิมา
หัวใจจันที่มาเลย
ก่อนที่มึงจะลงดาบ
ครับ
นางได้ขอร้องอ้อนวอนอะไรหรือไม่
ขออ่ะขออยู่สองอย่าง
ก็คือ ก่อน ก่อนตายอะก็ต้องมีอาหารให้ให้ให้อิ่มแล้วพะยะค่ะ
ถูกต้อง
มึง
เขาได้ขอร้องอะไรหรือไม่ก่อนตาย
ขอกินขอกินอาหารอย่างหนึ่งพะยะค่ะ
ขอกินอาหารอะไร
ขอกินน้ำข้าวพะยะค่ะ
เฮ้ยนี่มันหมานี่หว่า
จันที่มาพะยะค่ะ
จันทิมาจันทิมา
คือคือคนจะจะตายอะเสียอกเสียใจอยากกินข้าวแล้วก็น้ำพะยะค่ะ
แน่ใจนะ
กินน้ำแล้วข้าวไอ้นี่มันพูดตะกุกตะกักไม่ติดไม่ติด
เออ
แน่ใจนะที่หัวใจจันที่มา
แน่ใจแน่ใจ จันทิมาครับ
แล้วพอเขาขอกินข้าวแล้วเขาเป็นยังไงต่อ
ขอกินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยกันฉันก็เงื้อดาบพอจะลงดาบแล้วแหละ
นางร้องขอชีวิตไหม
ลง
ร้องว่าไง เฮ้ยนี่มันหมานี่หว่า
จันที่มาพะยะค่ะ จันที่มาไม่เรียกอ่ะเขาบอกว่าอย่าฆ่าเลยคนกันเอง
แน่ใจ
เออใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ พอนางร้องขอชีวิตได้ยังไงวะ
ว่าไม่ยอมดิ้นไปดิ้นมาก้าวลงทันจับขามัดสี่ขาเลยไม่
เฮ้ยหมานี่มา
หมาจันที่มาสี่ขาหมายถึงมัดมือกับมัดขากันหนี
เออเออใช่
แน่ใจนะ
จันที่มา
ใช่ไม่ใช่ค่ะอันเนี้ยเลยควักหัวใจมาให้เลยไม่
ก็เลยดึงขามาได้
ใช่ไม่ใช่ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
เท่านั้นแหละคว้าหางได้จับมัด
เฮ้ยนั่นหมานี่วะ
จันที่มาเขาถักหางเปียก่อนตาย
เออใช่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
โอ้
ก็เลยควักหัวใจมาให้พระองค์ท่านไปยะค่ะ
แม่ เขาถักหางเปีย
โอ้
เขาถักหางเปียเลยดึงหางเปีย
จันที่มา ใจเจ้าเด็ดเดี่ยว
โอ้
เจ้าไม่อ้อนวอนขอชีวิตสักคำหนึ่ง
โอ้ย
เจ้าคงรักผัวเจ้ามาก ไอ้มารุดมาเล็ก
พะยะค่ะ
ใครเป็นดาบหนึ่ง
ไอ้มันเล็ก
ดาบหนึ่ง
มึงเป็นดาบหนึ่งมึงเป็นดาบสอง
ไม่ใช่ค่ะ
พะยะค่ะ
มึงเป็นดาบหนึ่งใช่หรือไม่
ใช่ไหมค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นเวรกรรมสืบกันไปภายเบื้องหน้า มึงกราบหัวใจจันที่มาเอาโหสิกรรมต่อหน้ากูด้วยนี้ อะไร
จะให้โอกาสเลยเหรอ
เพื่อไม่ให้เป็นบาปกรรม
เหรอ
เพื่อตามในชาติหน้า กราบอโหสิกรรม
โอ้ย
หัวใจจันที่มาเดี๋ยวนี้
โอ้ยวาสนามึงเนาะไอ้เขียวเนาะ
กล่าวอโหสิกรรมไปไหม
พ่อฆ่าแม่ทำไม
ด้วยกายกรรม มโนกรรม วจีกรรม กรรมทั้งสามกรรมพนาผักชีหัวปีต้นขาขอโหสิกรรมณบัดนี้สา
เออ เออ
ธุ
ที่หมายผัวกราบเมียไม่เจริญนะ
เออเรียบร้อยไปยังครับ
โหสิกรรมกันเรียบร้อย
เรียบร้อยไหม
มึงคือดาบหนึ่งใช่ไหม
ดาบหนึ่งไหมครับ
ถ้างั้นดาบสองขอเข้ามาหัวใจจันที่มาเดี๋ยวนี้
เออ บุญภาวาสนาส่งเมียกูแหละ
ชิบหาย
กราบ
กรรมของคนกุศลของหมา ต้องกราบด้วยเหรอ
อ้าว
กราบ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 
เพื่อไม่ให้เป็นบาปกรรม ตามกันไปในภายภาคหน้า เฮ้ย
เฮ้ยไม่เก็บดีๆ
มึงกราบยังไงเนี่ยหัวใจกระเด็นกระดอนไปนู่นมาแล้ว
โอ้โหมันลื่นมันลื่นมันลื่น
เอามานี่เลยมานี่เลย
มันลื่น
มึงไม่รู้จักคำพระคำเจ้าเขาหรอก
อะไร
บาปอยู่ที่คนทำกรรมอยู่ที่คนก่อไอเราสองคนน่ะมันเป็นบาปไอคนเป็นกรรมคือไอคนสั่งพระองค์ท่านขอขมาหัวใจด้วย
เออ เออ
มีกรรมนะเป็นคนสั่งไปฆ่าผมเป็นผมเป็นบาปพระองค์ต้องเป็นกรรม
ถ้าพระองค์
ขอขมาเลย
ไม่ขมาหัวใจจันทิมาฝ่าบาทกลางคืนจะไม่นอน
ทำไม
จันทิมาจะไปเห่าหอนรบกวนตลอด
เฮ้ยเฮ้ย
จะไปร้องจะไปร้องข้ามควรอยู่ตลอดเลยนะพะยะค่ะ
ห่อหอนอะไร
เออ เอาด้วย
กูต้องกราบเหรอ
กราบ
โอ้ไม่งั้นเป็นบาปกรรมใช่ไหมนี่
เออเป็นติดกรรมติดตัวนะ
กันที่มาโอโหสิกรรมด้วยนะจ๊ะ
เออ เออเป็นไงเล่า
กูย้ายกูย้ายเมืองดีกว่าเจ้ากราบหัวใจหมาแล้วอะ
วาสนาหมากูแท้ๆ
เพราะฉะ